อย่าไปลาดข้อความสามข้อในจูดีอ้อยก็สู ข้อหมายหนึ่งข้อความถังเลขเมื่อหนังกำพองบ่ว่าหันอ้อยก็เขาเฮ็ดพีดเฮ็ดเบิงสีลองๆไหนเขาใกล้ลาดถังเรียกขึ้นดีอ้อยก็เขาว่าอ้าเมื่อในอำไลลองเฮ็ดสังก็อื้ออาเทิงเทิดถึงตันตกลื่นเบินอำบ่ขึ้นอย่าเลยเสบอกในเตกว่าซึ่งในเสไปเป็ดอ้อยก็เขากว่าอยู่ที่เตมันยาวห้อมถูกดีเฮ็ดจังในจูดีอ้อยก็เฮาคณะเทียงลองนึงก็สุติเฮาฮู้ว่าอ้อยก็เฮานั้นมันเฮ็ดพิษเฮ็ดเบิงในยาวคาลุเฮาซ้ำดีกว่าลาดความถังเลขจันเตรียมเสตีมันเสปลายเปียเทศสังขลาตีเตมันเฮาถูกดีไลลาดม่วนเมบันมันปันแห้งมันหนังหือมันเตรียมเฮ็ดพิษเฮ็ดเบิงแทงในตีกว่าเช่นนั้นอยู่ค่ะเฮาอำถูกดีไลลาดข้อความถังเลขขึ้นจูดีอ้อยก็เฮาค่ะ ข้อหมายสองจันทานก้นกำพองเขาเตมอแจกจันทานเสจังเฮ็ดก็จังหาอ้อยก็และเขาใกล้ลาลองจันทานจูดีอ้อยก็เขาว่าเมื่อในพานาจันลิกไล่ก็อ่ำเหมือนเก่าและหน้าการก็อ่ำคึกแค้มอ่ำนี่เหมือนเก่าในตีกว่าที่ในเสออกยานไปเป็นอ้อยก็เขากว่าอยู่ที่เตมันยาวอ้อยก็เฮานั้นมันเตมักมีหือเตพานเตมีจันลิหืออ่ำก็ขยาว เพราะอ่ำถูกดีจากจันทานก้นเสเตียบตัดกาขันเปิ้นเพียงเราหนึ่งก็เฮาถูกดีโมหาปันตื้อตั้งหนังหืออ้อยก็เฮานั้นเตมักมีเตมีจันทานเหมือนหนังเฮาแต่หนังหือมันเตอ่ำไรนาเลขนั่นเป็นปุ่นพ่อนเฮาเย้าอ่ำนำก็เอในถูกดีเลยจ้อยแถมกันเสเฮ็ดก็กันกว่าอยู่ ข้อหมายสามห่างผาง เมื่อหนังกำพองเขาได้มอจากห่างผางและใกล้ลานลองห่างผางจู้ขึ้นที่อ้อยก็เขาเสปลายแบดอ้อยก็เขาอ่ำเคยเฮ็ดก็อ้อยก็เขาในตีกว่าเส้นอยู่เขาใกล้ลาจู้ขึ้นที่อ้อยก็เขาว่าเมื่อในเตรียมหนาปอกหนาปีหนาขาวหนาลำหนาเมื่อในห่างจ้าหนาในตีกว่าเส้นในเสถึงที่เฮ็ดให้อ้อยก็เขาไลนาไม่ไลนาตั้งอายที่เนื้อเกกลางเปิ้นในตีกว่าเส้นในก่อนยาวที่ที่มันยาวแต่ที่เฮ็ดก็ก้นเสก็ก็นั่นอย่าไปจากห่างผางหน้าตาเสียเทียบตัดนะส่วนในก็จะเฮาเคยสั่งลาถึงว่าข้อความสามข้ออันเจ้าเฮาลาซับเลี้ยงในกว่าเส้นในอำใจว่าอย่าไปลัดจู้ขึ้นที่อ้อยก็เฮาลองเหลียวก้อยค่ะนะเมื่อหนังที่เนอเกกลางตรงเวิงหิมห้อมเจ้าเก่าและที่เนอเกกลางตรงเวิงก้นเหตุการณ์ร่วมกันจ้อมเจ้าเก่าในตีกว่าเจ้าในอย่าไปลัดละละค่ะย้อนว่ามันจางเฮ็ดให้แตกย้ายกันกว่าง่ายๆค่ะอ้อ